สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคน กินข้าวกันค่ะ วันนี้ก็ ง่ายๆเลยค่ะ น้ำพริกปลาร้าสูตรพม่าที่พี่ต้อมเห็นเขากินกัน ติดตามน้องอยู่คนหนึ่งใน TikTok เขาเอาน้ำปลาร้าแค่น้ำปลาร้าอย่างเดียวแล้วก็ มาใส่พริกป่น ถ้าใครกลัวไม่นัวก็ใส่ผงชูรสลงไป แต่ว่าอันเนี้ย คือปลาร้าเขาอร่อยอยู่แล้วพี่ต้อมก็เลยใส่แค่แต่ อะไรนะใส่แค่ เขาเรียกอะไร พริกป่นลงไป พูดยากเหลือเกินสมองตื้อ ผักลวกก็มีนี่ค่ะ ผักบุ้ง อันนี้ผักอะไรอ่ะลืมแล้วจำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นไข่ต้มนะคะ1ฟองมากินข้าวกันเลย คือติดตามน้องอยู่คนหนึ่งใน TikTok ค่ะเขาเป็นคนพม่า หน้าตาน่ารักเชียว เขากินง่ายมากเลยพี่ต้อมก็เลย จะลองกินดูบ้างไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะเค็ม นี่ วันนี้ขอกินมือนะคะเพื่ออรรถรสไม่เป็นไรเนาะเราทำกินของเราเอง มือล้างแล้วนะคะ ล้างสะอาดละ หอมปลาร้าหอมปลาร้าหอมปลาร้ามาก โอ้ย หิวข้าวหิวข้าว ใช้มือก็ไม่ค่อยจะเป็นกับเขาด้วยนะ อร่อย ขอเปิดมือเลยค่ะวันนี้ จะรอดไหมเนี่ยใช้มือ ใช้ไม่เป็นอ่ะ น้องเขากินนะเขาเปิดมือนะแบบคำใหญ่มากอะ อาหารง่ายๆค่ะแต่อร่อย ใส่อีกหน่อย ลองไปทำกินกันดูนะคะ อร่อยดีค่ะ ถ้าคนที่ชอบปลาร้าก็ได้อยู่ อาจจะดูเลอะหน่อยนะคะวันนี้ขอโทษ ดูตกมกหน่อยแต่มือเราเองไม่เป็นไรเราล้างแล้ว กินคนเดียว ไข่เป็นยางมะตูมเลย อร่อย เปิดมือนี่มันได้อรรถรสจริงๆนะ อร่อยอร่อย กินง่ายๆเลยค่ะประหยัดตังค์ด้วย ยุคโควิด ต้องแบบประหยัดตังค์เยอะๆหน่อย ถ้าว่าพี่ต้อมหายใจรถไมค์แรงๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แก้ไม่ได้ค่ะ เป็นคนหายใจแรง บางทีพี่ต้อมเอามาตัดต่อเงี้ยทำไมหายใจแรงจังเลยอะไรเงี้ยขนาดเราฟังเรายังรู้สึกว่า น่ารำคาญ กินผักบุ้งเยอะๆ ตาจะได้หวานๆ หุงข้าวแฉะไปหน่อยค่ะ มันเลยไม่ร่วน มันเลยจะแบบแฉะๆหน่อย แต่ว่าก็ได้อยู่ จริงๆ ถ้าเป็นข้าวร่วนๆจะอร่อยกว่านี้ เกือบไม่รอดค่ะใช้มือไม่เป็นจริงๆแต่อยากชอบ เมนูที่พี่ต้อมชอบอีกอย่างนะคะ เมนูโปรดเลยก็คือปลาทูทอด มาคลุกกับข้าวข้าวย่ำเหมือนให้แมวกินนะคะนะแบบชอบมากแบบนั้นอะ มือเลอะอ่ะ ผักบุ้งที่ชอบกินแต่ใบนะคะ ก้านไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเคค่ะ หมดละอิ่มละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มือเลอะไปหมด <laughs> ขอโทษนะคะ